iPad น้องวินน้ำหนักลงไหม ลงครับ คือก่อนหน้านี้เรา ก็ลงอยู่แล้วเพราะเราแบบพยายามคุมอาหารนะครับแต่ว่าพอป่วยปุ๊บอะเราลงไปอีก3 โล ซึ่งตอนนี้เหลือแบบ67 68แล้วอะทุกคน ผอมมาก ก็เดี๋ยวถ้าเราดีขึ้นแล้วหลังจากนี้เราก็จะพยายามกินเยอะขึ้นมากๆแล้วแล้วก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผอมเกินไปแล้ว อาจจะต้องระวังอาหารซีฟู้ดหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนเราได้ทานอาหารซีฟู้ด อันนึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่ค่อยสุกมั้งครับแล้วเราก็เลยป่วย ซึ่งตอนนี้คนรอบตัวที่ทานซีฟู้ดอะก็เลยก็ป่วยเหมือนกันหมายถึงว่ามีอาการแบบท้องเสียมี feedback ที่ค่อนข้างไม่ดีเหมือนกันอะไรครับก็อยากให้ทุกคนระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ทานร้อนทานอย่าทานดิบเลยดีกว่าเพราะเราก็เป็นคนที่ชอบทานดิบอยู่แล้วชอบทาน อะไรนะซาซิมิชอบทานแบบว่า สเต็กเนื้อมีเดียมแรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องงดไปเลยเราก็จะพยายามทานแต่ของที่มันสุกที่มันร้อนเท่านั้นนะครับ ปีนี้อยากทำอะไรใช่ไหมครับ จริงๆปีนี้เนี่ย มีเป้าหมายหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานในวงการบันเทิงเรื่องธุรกิจเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ วางแผนอะไรหลายๆอย่างไว้ก็ เดี๋ยวอยากรอดูเหมือนกันว่าจะทำได้ไหมทำสำเร็จไหม เพลงดับแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับหลักๆก็จะมีเรื่องงานเป็นหลักเลยที่เราวางแผนว่าเราอยากจะทำอะไรมากมายเราอยากจะ วางรูทให้มันเดินไปยังไง ในแต่ละอย่างในแต่ละงานที่เราทำอะไรครับ ไลฟ์ ใครมีอะไรจะเข้าไป ติดแฮชแท็กแล้วก็ไปพิมพ์อะไรนะครับเผื่อวินเห็นเผื่อวินได้อ่าน นี่เจอแล้วหนึ่งคนวินเห็นเราเราจะกรี๊ดจนคอนโดแตก อย่าดังมากนะครับเดี๋ยวห้องข้างๆเขาจะ ตกใจ เพื่อนหลายๆคนก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยพอเข้ามาเจอวินอย่างเงี้ยแล้วแบบ เจอวินฟังเพลง แบบว่าเพลงช้าๆทุกคนก็จะงงว่าแบบ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เราฟังเพลงช้าแล้วเพราะปกติเราจะชอบฟังเพลงแบบเร็วๆหน่อยมีจังหวะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราก็มาฟังเพลงแบบว่า ช้าลงชิลมากขึ้น ผ่อนคลายดีครับใช่ใช่เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีเราทำงานมันเหนื่อยไม่รู้ทำไมอยู่แบบปีที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็ มันก็เลยส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเพลงด้วยมั้งที่เราฟังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก Happy birthday ขอบคุณครับ Thank you Thank you จะบอกว่าช่วงนี้นะครับ ผมอะเลิกฟังเพลงคือไม่ได้เลิกหรอกแต่เราไม่ค่อยฟังเพลงแนว EDM ละ เรามาฟังเพลงแนวแบบว่า โลไฟมาก เพลงที่แบบ ช้าๆเอื่อยๆเรื่อยๆมาก ตอนนี้พอฟัง EDM เรารู้สึกว่าโหเหนื่อย <laughs> กลายเป็นเหนื่อยไปแล้ว ก็เลยจะฟังเพลงช้าๆ เพลงแบบว่า ชิลๆมากกว่าช่วงนี้ Soon, I guess. From Malaysia fans. Oh, hi Malaysian fans. ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่ายังไม่หาย100%แต่ดีขึ้นแล้วมีแนวโน้มไปในทางที่ดี